วันนี้จะพามาดูอาหารที่เราเตรียมทำเนื้อย่างเกาหลีนะคะ Aujourd'hui, je vais vous montrer le fondue thaïlandaise, fondue grillade เนื้อย่างเกาหลีค่ะ เราจะใช้เป็นปลาหมึกแล้วก็กุ้งแล้วก็เนื้อวัวนะคะ น้ำซอสเราจะไม่ทำน้ำซอสใสนะคะ เราทำน้ำซอสน้ำข้นใส่ผงหมูสะเต๊ะลงไปเหมือนสูตรเขมร มันจะทำให้รสชาติกลมกล่อมค่ะนะคะ ส่วนวุ้นเส้นเราแช่ไว้ก่อนค่ะ แล้วก็ผักเราได้มาแค่นี้ เพราะว่าที่เหลือสามีจะขนกลับมาจากที่ทำงานค่ะ เพราะว่าซื้อไปแล้วใส่มอไซค์กลับมาค่ะหลังจากที่เตรียมเครื่องนะคะ น้ำซุปจะเห็นไหมคะ ใส่ผงสะเต๊ะกับกะทิลงไปมันจะแดงสวยมากเลยนะคะ แล้วก็ผักเราก็มีเนาะ มีวุ้นเส้นที่อยู่ในถ้วยขาวๆนั้น แล้วก็มีเนื้อแล้วก็อาหารทะเลเนาะ กินกันสองคนกับสามีเป็นเนื้อย่างครั้งแรกหลังจากปีใหม่นะคะ ก็รอให้เขากลับมาแล้วก็อุ่นได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามรับชมนะคะ